สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี่เพิ่นบอกว่าสิบบนคู่ขี้เนาะค่ะสิบบนคู่ขี้มาเบิ่งของเฮ็ดคู่เมืองอ่าสิบบนงวดที่แล้วมาเลขขี้ว่าสันมาหาเนาะจ้ะวันนี้สิบบนเป็นเลขคู่เด้อพี่น้องเด้อสิบบนเป็นเลขคู่สำหรับแนวทางของแอดคู่เมืองสิบบนคู่ขี้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักก็จังค่อยจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ร้อยบนร้อยบนตัวเดียวของอันนี้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะอ่าอาจารย์ยื่นเด่นเด่นอยู่ที่แปดเพื่อเลยเอามาจับมัดโฮมกันเนาะจับมัดโฮมกันอยู่ที่สองตัวบนตรงแปดสี่ห้า แปดสี่หก แปดหกสี่ สามคู่เท่านั้นตัดออกมาให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้ามากระจวดจากน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะ พิจารณาน้ำเพิ่นใดพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนเนาะค่ะเนาะ สิบหน่วยบนเนาะค่ะหนึ่งสองสามเก้า หนึ่งสองสามเก้าเอสแสงเดือนเนาะค่ะอ่ะผู้ใดมักแนวทางเอสแสงเดือนก็แคปหน้าจอน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สิบหน่วยบนสูตรนี้เนาะค่ะ เอาอีหยังเนาะบัน ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินลุงนินบอกว่าเลขเด่นเนาะค่ะเลขเด่นรัฐบาลมาได้บนล่างงวดที่แล้วเด่นเจ็ดพี่น้องจ้างวดที่แล้วเด่นเจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้แล้วบอกว่าเด่นสี่ สามสิบทับสิบสองทับหกหกเนาะค่ะมาห้ามาเจ็ดหาเจ็ดประสันงวดนี้เด่นสี่ สี่บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะไอ้มักแนวทางลุงนินก็แคปหน้าจอน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นบอกว่าอ่า เลขเด่นงวดนี้เอาไปก่อนเด้อว่าสันงวดที่แล้วมาหาเนาะจ้าห้าบนห้าล่างเลยงวดนี้สี่กับหาคือเก่าตัวใดจะมาสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยแคปหน้าจอน้ำเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าร้อยบนร้อยบนงวดที่แล้วหนึ่งกับเจ็ดมาเจ็ดงวดนี้ศูนย์กับสี่ตะเด่นศูนย์เอาแต่กระเด้พี่น้องหนึ่งกับเจ็ดกับแนวทางอาจารย์ยื่นเนาะ งวดที่แล้วเข้ากันได้เด่นเจ็ดงวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นฟันเจ็ดตัวเดียวเนาะงวดนี้เพิ่นฟันศูนย์พี่น้องศูนย์กับสี่ว่าสั่นสำหรับรอยบนศูนย์นี่กับเขาดีได้พี่น้องเอาเอาไว้เป็นตัวรองเนาะเอาเด่นศูนย์เด่นศูนย์กับแปดเอาเนาะเอารอยบนเด่นศูนย์กับแปดเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจากกันมากระจังจวดน้ำเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับทุกดับบนทุกหลักดับหนึ่งหนึ่งมามาถึงงวดที่แล้วดับสี่ ดับสี่มามามาเจ็ดหาเจ็ดเนาะงวดนี้หนึ่งมามาข้างบนว่าสั่น เลขเด่นยายไพ่ตัดออกไปเลยหนึ่งตัวหนึ่งพี่น้องคะเหลือสองตัวเดียวแค่นๆเนาะค่ะสำหรับแนวทาง อ่าคนเพจเนาะพี่น้องเนาะดับบนทุกหลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาก็ค่อยจังพิจารณาเด้อพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนไต่สายด่วนสิบบนสิบบนอย่างเดียวงวดที่แล้วสิบบนเข้าห้า ห้า หก เจ็ด แปดมามามาห้าเนาะจ้ะงวดนี้ห้า หก เจ็ด ศูนย์อ่ะตัวใดสิมาตัวตัวใดสิมาศูนย์ตัวใดสิมาสิบบนเนาะค่ะสำหรับสายด่วนคนไต่เนาะค่ะ สิบบนสิบบนสิบบนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเยหลาเนาะ เยหลาว่า เอา แป๊บนึงนะพี่น้องยายหลาบอกว่างวดนี้เด่นสอง อ่าสี่เจ็ดสองหกเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองงวดที่แล้วเจ็ดสองมาเฮงบักคักเนาะเด่นตัวเดียวแขนแขนก็คือเจ็ดสองข้างล่างเด่นสี่สี่ติดดับยายไพ่ได้พี่น้องงวดนี้ดับดับยายไพ่ดับสี่ล่างมาเบิ่งว่างวดสุดท้ายของปีเลขดับยายไพ่จะเอาอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เนาะจ้ะ ดับสี่ล่างแต่ว่ายายหลาเราให้สี่มาสี่สองสี่หกและสี่หนึ่งอย่าเสือเด้อพี่น้อง ยายไพ่เพราะว่าดับมายาวแล้วเนาะ ดับยาวมากดับเอาอยู่ยาวมากอาจจะมาหลุดงวดสุดท้ายก็ได้เด้อพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวเอา บนตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะบนตัวเดียวแนวทางของแอดยื่นเนาะแปดร้อยบนตัวเดียวเพิ่นให้แปดเด้อพี่น้อง นั่นแหละที่ยายไพ่ว่ามันขัดกันงวดที่แล้วเพิ่นเข่าชนกันเด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นเด่นศูนย์เอาเอาเด่นแปดล่องศูนย์ล่องศูนย์ก็ได้เนาะพี่น้องสำหรับรอยบนเนาะเพราะว่าศูนย์ของอาจารย์ทันบังหันเพิ่นยายไพ่เพิ่นให้เพิ่นให้เขาอีหลีเด้อพี่น้อง งวดบังหันเราชนกันงวดนี้เราบ่ชนกันเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง อ่าเด่นบนเนาะค่ะ เด่นบนตัวเดียวแค้นแค้นแอดกัปตัน สิบหน่วยบน หกว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เด่นล่างบัดล่างตัวเดียวแขนแขนสองว่าสั่นเด่นบนล่างตัวเดียวเน้นเน้นแอดกัปตันเนาะเด่นสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นล่างสองเด่นบนหกเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนำค้างส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ เอฟ ซี ยายไพ่ทุกห้องเนาะบ่ว่าแต่สีห้องยายไพ่สีชาแนลยายไพ่พากินพารวยและทางเพจยายไพ่สีชาแนลเนาะค่ะขอให้รวยๆปังๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สามสองห้าเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่สองสามห้าสามและสองห้ากันสามสองหกน้ำเด้อวาสั่นสำหรับแนวทางของแอดนำค้างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้คู่โต๊ดคู่โต๊ดบนของแอดจิรนันท์เนาะพี่น้องคู่โต๊ดบนแคปหน้าจอได้เลยพี่น้องค่ะ แสดงว่าเลขเพิ่นมีมีห้ามีเก้ามีห้ามีเก้ามีหนึ่งเนาะเลขเด่นเพิ่นต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่า สจเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นร้อยบนงวดที่แล้วนั่นนี่งวดนี้ก็ชนกันแปดเนาะแปดกับเก้าเนาะค่ะงวดที่แล้วเจ็ดกับแปดมาเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้แปดกับเก้าโตไดซีมาเนาะพี่น้องเนาะ อันทางเพจกระไรพันใดพี่น้องถ้าเพิ่นไปโพสต์อีหยังบ่ตีดเพิ่นเนาะตีดแดงเพิ่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสจการช่างชัดๆสิบหน่วยบนงวดที่แล้วเพิ่นเข้าแปดหาเนาะจ้ะงวดนี้ รัฐบาลเด่นแปดสี่แปดห้าแปดหกสองสี่สองห้าสองหกห้าสี่ห้าห้าห้าหก ติดตัวใดติดสี่ยายไพ่ตัดออกอะไรพี่น้องมันสิเหลือหน่อยก็กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็อย่าว่าบอจวดเด้อจวดคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเลขดับไม่มีในกองสลากเนาะยายไพ่ก็ทำมาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ บ่ได้ไปเอาของผู้ใดมาเด้อยายไพ่เลขดับเนาะค่ะเนาะเอาทำเองเองเลขของยายเลขวิ่งยายไพ่เอามาทำเองทำเองหมดดับเลขดับทำเองเลขวิ่งทำเองเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮามันก็ต้อง ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะเด่นบนเด่นบนปูชัยสามกับสี่มาโตว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมินโฮเนาะ สิบหน่วยบนรางมาได้บนรางสาม สามตัวเดียวหาแนวมาใส่สาม สามศูนย์บ่พี่น้องศูนย์มาแห้งมากเลยต่อไปเลยจ้าเอานี่ไงมาแล้วเนาะค่ะแอดมินโฮที่ว่าจุ๊บๆนี่ของแอดมินโฮเด้อพี่น้องงวดที่แล้วเข้าโต๊ดเข้าตรงเนาะจะเข้าโต๊ดขอละสองโตเนาะจ้ะงวดนี้เด่นสาม สามหนึ่งกับสามสี่ กันสี่หกว่าสั่นเบิ้ลสามสาม สามสามหนึ่ง สี่สามหนึ่งแสดงว่าเพิ่นเน้นสามอ่าเน้นสามหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามหนึ่งแขนแขนพี่น้องจวดจ้าได้จ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวเฮาไปถ่ายโดยแนวทางของ เอส สิบเก้า เนาะ เอส สิบเก้า เด่นบนตัวเดียวงวดที่แล้วเด่นเจ็ด เจ็ดสิมาอีกแล้วพี่น้องเจ็ดบนสองตัวนะคะงวดที่แล้วงวดนี้เด่นเจ็ดสำหรับแนวทางเด่นบนตัวเดียว เอส สิบเก้า
ถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนเด้อจ้าว่าจะใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะ
จ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า